มีข้อสงสัยจะสอบถามสามารถเปิดไมค์สอบถามได้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าพี่นพ มาหรือยัง เมื่อกี้
ครับ
อ๋อโอเคพี่นพมาแล้วโอเคเรียนเชิญต่อเลยค่ะเมื่อกี้พูดค้างไว้
ครับผมเห็นพี่เทพบอกว่า อ่าพี่พรสุรีใช่ไหมครับมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ และหลายๆคนนะครับก็มีปัญหาเรื่องทางนี้เช่นเดียวกัน ผมก็เลยขอพูดเรื่องการเสกเนาะเพราะตอนนี้หลายคนก็ฝึกทานเจแล้วก็กินเจมานานมันมีกำลังแห่งปากศักดิ์สิทธิ์อยู่ ก็มีของดีอยู่กับตัวเองก็เสกไปเลยสิครับผม นะฮะแล้วอย่าลืมว่าเราเสกทั้ง บวกและลบดีและไม่ดีได้เลย และเราอย่าเผลอ ปากเนี่ยระวังอันตรายมากไม่ว่าจะเป็นการพูด จนชินปาก โอ้ฉันปวดหัว ฉันปวดฟันฉันเป็นโรคนั้นฉันโรคเป็นเนี่ยนี้หมอก็ยืนยันว่าฉันเป็นอ้าวฉันเป็นจริงๆอ้าวอย่าย้ำครับอีก นะครับดังนั้นเหมือนกันนะครับ จิตของเราเนี่ย มีพลังมหาศาลจิตของเราเป็นจิตเล้าหมู่จิตพระผู้เป็นเจ้า พระผู้สร้างพระผู้เสก นะครับดังนั้นการเสกนะครับผมนะอยู่ที่ว่ากำลังใจของเรามโนมยะรูปัง มโนคือจิตมโนคิดมยะมายาทุกสิ่งรูปนามทั้งจักรวาลเหตุการณ์ล้วนเกิดแต่จิต เมื่อเราย้ำคำนี้บ่อยๆลงจิตใต้สำนึกมันจะเกิดเป็นรูปเป็นร่างแน่นอนการคิดเป็นนามธรรม นะครับเมื่อคิดบ่อยๆจนค่อยๆเกิดมาเป็นรูปธรรมมันจะมีการเสกอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือคิด พูด กระทำ คิดว่าอยากจะเปิดร้านขายน้ำอืมคิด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 มันก็อยู่มีภาพอยู่ในหัวใช่ไหมเป็นรถเข็นเป็นรถอย่างนั้นมีขายอะไรบ้างมีพนักงานผู้คน มาซื้อน้ำของฉันคิดคิด พูดกับเพื่อนเออเนี่ยฉันอยากจะเปิดน้ำขายรถขายน้ำนะ นะมีรถเนี่ยเป็นรถแบบสี่ล้อเลยนะมีทุกอย่างสีสวยมากเลย กระทำเริ่มหาข้อมูล สุดท้ายขยันหาเงินซื้อออกมาเป็นรูปรถเลย เหมือนกัน การจะเสกให้เรามั่งคั่งสมบูรณ์ก็เฉกเช่นเดียวกันเริ่มจากคิด โอ้ คนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็น อ่าและอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะพูดตรงนี้ มันจะมีพลังงานลบอยู่ตอนนี้หลายๆคนขอพูดตรงนี้ก่อนเนาะ อ่าตอนช่วงที่วคมาวซมาที่เราฉีดไปใช่ไหมครับผมอันนั้นก็เป็นเกณฑ์เกมแห่งความกลัว และเกมแห่งความกลัวตรงนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่บอกคือเมื่อใครเผลอฉีดเข้าไปแล้ว วิธีง่ายๆคือก็ใส่ให้เป็นวิตามินไปเลย เชื่อมั่นว่ามันเป็นวิตามินมันก็จะกลายเป็นวิตามินและสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ไม่สนใจให้ค่าไม่จดจ่อไม่พร่ำเพรื่อ ไม่บ่น นะครับสิ่งที่ฉีดมาก็จะกลายเป็นวิตามินจริงๆตามจิตเรา ถ้าใครทำตรงนี้ไม่ได้ก็จะเว่นเวอร์โอ้ฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่ดูกระแสข่าวสิเป็นกันทุกคนเลยและตอนนี้ข่าวก็มาอีกรอบหนึ่งในการปั่นพลังงานลบกลัว ยืนยันเลยว่าผู้ที่ฉีดไปแล้วต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น นี่คือความกลัวที่กลับมาอีกระลอกหนึ่งที่หลายๆคนจะเกิดความ ปั่นพลังงานลบคลื่นต่ำจากข้อมูลเห็นไหมมันเป็นบทละครน่ะ เขาจะยืมปากคนนั้นสร้างสถานการณ์นี้สร้างทั่วโลกให้เรายืนยันว่ามันมีจริงๆตามบทละครโลกมายา เราต้องมองให้รู้ว่ามันเป็นมายาจริงเพื่อให้เราเราปั่นคลื่น ลบ เพื่อจะลากทุกคนเข้าสู่สังสารวัฏไม่ให้เราไปมิติที่ห้าได้หรือยุคพระศรีอานได้ ดังนั้นอย่าไปหลงกล นะครับผมเสกให้เป็นวิตามินแล้วก็จบแล้วจบเลยจบไม่ต้องคิดมาก อากลับมา ดังนั้นเหมือนกันเมื่อเราเชื่อคือการเสก เชื่อจนลงจิตใต้สำนึกเมื่อไหร่ไปฝันไปโอ้เป็นตุเป็นตะเป็น นะครับผมฝันมากเกินไปหรือลงจิตใต้สำนึกมากเกินไป นั่นแหละมันจะเกิดเป็นรูปร่างขึ้นมาตามปากตามจิตของเราเลยและเราก็สังเกตเองได้ใช่ไหมว่าเราเผลอไปแช่งใครไปพูดอะไรเชิงลบมันเป็นไปตามปากเร็วๆเนาะ ดังนั้นนะครับผมอยากมาดูเรื่องสุขภาพเช่นกัน อย่างยาพารา ยาพารามีฤทธิ์ออกฤทธิ์ได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนจิตที่เราเชื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อว่ากินยาแล้วหายปวดหัว ยาจึงมีประสิทธิภาพในการทำงานเต็มที่ นะครับผม เพราะอย่างที่บอกแหละจิตของเราเนี่ยมันเหมือนกับก้อน ก้อนน้ำแข็งที่จมอยู่ใต้มหาสมุทร มันโผล่มาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ และมันฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นที่เรา ใช้ความคิด ใช้สมองใช้สิ่งที่พยายามพยายามมากมายมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าง วอซอเนี่ย ที่เขาผลิตมา มันจะมีครึ่งหนึ่งเป็นตัวปลอม และครึ่งหนึ่งเป็นตัวจริง ใครที่ฉีดได้ตัวปลอมไปแต่ใจเขาคิดว่าเป็นตัวจริง ภูมิต้านทานเขาก็ยกขึ้นเลย ก็โอ้เนี่ยฉันฉันโดนอะไรมาละ ฉันต้องหายแล้วมันก็จะหายจริงๆดังนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกว่าโอ้วิตามินอาหารเสริมยิ่งมีราคาแพงเท่าไหร่เราก็ยิ่งเชื่อมั่นเป็นเช่นนั้น อะไรใครเสกล่ะ นะครับ อย่างนั้นเหมือนกันนะครับเราอยากหน้าตาสวยใสเด้ง ยิ่งเราซื้อครีมแพงๆเรามองหน้ากระจกเราก็ทาครีมไปเราก็คิดจิตใต้สำนึกว่าโอ้ฉันหน้าดีครีมดีหน้าสวยเมื่อเสกทุกวันเสกทุกความความสดใสมันเบิกบาน ครีมนั้นก็จะมีพลังให้เราหน้าอ่อนหน้าใสขึ้นทุกวัน ใช่ไหม แต่ถ้าเพื่อนเอาเอาเอาครีมเหลือๆมาให้ฉัน แต่ไม่ได้บอกราคาว่าโอ้ยอันเนี้ยกระปุกเนี้ยพันพันกว่าบาทนะ แต่ไม่ได้บอกเราเป็นครีมเหลือเอามาให้เธอใช้ เราก็ทำก็เราก็ใช้ตรงนี้ทาไปเออดีกว่าไม่ใช้ ไม่เห็นมันสวยเหมือนเพื่อนเลย เพราะเธอไม่ได้ศรัทธาในในครีม ใช่ไหม ทาไปก็ไม่เห็นรู้สึกทาไปก็หน้าดำเหมือนเดิมอะไรเนี่ย นะครับนั่นจุดประสงค์อยู่ที่จิตของเราจริงๆย้อนกลับมา เมื่อข่าวเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว คุณยายอยู่ที่สงขลาอายุ เก้าสิบสามหรือเก้าสิบสี่ตอนนี้ก็น่าจะเยอะแล้วแหละ คุณยายคนนี้ออกข่าว ออกหนังสือพิมพ์หลายรายการก็ไปตามหาเขาเนาะ คุณยายท่านนี้กินแต่ลัตตาซอย ข้าวไม่กิน เนื้อสัตว์ไม่กินผักไม่ค่อยกินเพราะฟันเคี้ยวไม่ได้ คือก็เลยไม่ค่อยชอบเคี้ยว อันนี้ผมคิดเองนะ <laughs> แต่แกกินแลคตาซอยเป็นอาหารหลัก สามมื้อนั้นบ้านก็ต้องมีแลคตาซอยเป็นหลัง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 เอารอไปเลย ก็กินมาหลายเป็นหลายสิบปีเนาะแลคตาซอยนี่แหละ ลูกหลานก็กลัวว่าจะขาดสารอาหาร แน่นอนแลคตาซอยมันก็สารอาหารมันก็ไม่ได้ครบพร้อมหรอก นะฮะมันกินง่าย น้ำตาลก็เยอะอีกต่างหาก <coughs> ก็เลยพาคุณยายเนี่ยยายทวดเนี่ยไปตรวจเลือดตรวจร่างกายเพราะกลัว ลูกหลานไหนๆก็ไปแล้วก็ตรวจพร้อมกันเลย ลูกหลานอายุยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรก็ตรวจพร้อมกัน สุดท้ายคุณยายนะครับ เลือดดีกว่าลูกหลานซะอีก เขาตกใจ หา กินแต่แลคตาซอย เส้นเลือดความดัน ดีกว่าหลานน่ะ แลคตาซอยก็ขายดี เห็นไหม เพราะคุณยายเขาเชื่อว่าเขาชอบพอใจกับตรงนี้มันมีความสุข พลังงานก็เลยเคลื่อนที่เสกสรรปั้นแต่งเท่านั้นเลย อ่าถ้ายังดูไม่ยังยังไม่ออก พอดีผมดูรายการ True Vision ของ อ่าของฝรั่ง เขาก็เป็นรายการโชว์นะทุกคนก็นั่ง อัศจรรย์ดูและพิธีกรสวยเนี่ย แล้วก็เรียนเชิญคนหนึ่งมาอายุประมาณ ผู้หญิงวัยกลางคนนะครับสามสิบห้าสี่สิบปีนี่แหละ ผู้หญิงคนนี้ กินแต่โค้ก เขาจะมีห้องเก็บโค้กไว้เป็นลังๆเป็นทั้งห้องเลย นะครับ และคนนี้กินโค้กมา เกือบยี่สิบปี ไม่กินข้าว ไม่กินขนมไม่กินอะไรเลยชอบอย่างเดียวคือกินแต่โค้กคือคือทั้งชีวิตเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กินแต่โค้กจริงๆ เพราะเขาติดมาแต่วัยรุ่นเลย นะครับเขาก็เลยเอาเอามาออกรายการว่าเอาเลือดไปตรวจว่าเออมันจะเป็นยังไง และพิธีกรสาวเนี่ย ก็คนเป็นผู้หญิงไฮโซเป็นดาราใช่ไหมล่ะพิธีกร เขากินวิตามิน เป็นลังๆกล่องๆเหมือนกัน เราก็ดูเราเราก็เคยเป็นผมก็เคยเป็น ตอนนั้นตอนนั้นที่มีตังค์ใช่ไหมเราก็โอ้เต็มที่กับวิตามิน นะครับพิธีกรท่านนั้นก็เหมือนกันโอ้เอามาโชว์เลยแต่ละลัง วิตามินซีพันมิลลิกรัมเอาร่างกายต้องกินแคลเซียม วิตามินบีรวม นะกลูต้าอู้ยสารพัด ใช่ไหมทุกคนก็เป็นเป็นหรือเป็นอยู่ กินเป็นกำกำมือกินทีโอ้ยยังกับกินอาหารหลักไมเคิลแจ็คสันก็กินแบบนี้อะนะครับพ่อพิธีกรเขารู้สึกว่าเขาขาดวิตามิน เขาก็เลยไปพยายามซื้อให้มันเติมเต็มเติมเต็มจิตใจลึกๆคือขาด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 วิตามิน เขาก็มายืนยันว่าเนี่ยฉันต้องสวยแน่เลยก็เลยพอดีคุณหมอเขาก็เอาใบไปตรวจเลือดมาทั้งสองคนมามาออกรายการเรียกว่าเป็นการ real time เนาะ นะคุณอ่าคุณคุณที่กินโค้ก คือเขาก็ไม่ได้อ้วนมากเขาก็เป็นอ้วนแบบสมคือท้วมอวบอวบอะ ตามฝรั่งเขาเลยเป็นแหม่มฝรั่งผู้หญิง เลือดเขาก็ไม่ได้ว่าดีๆนะแต่ก็ปกติกับคนอายุขนาดเนี้ย ก็ไม่ใช่ดีแต่ก็โอเคพอได้ ความดันก็พอได้ น้ำตาลก็พอได้ นะครับ แต่พิธีกร เลือดออกมาแล้ว เกิน วิตามินเกินจนทำให้สุขภาพไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดี พิธีกรก็เลยกรี๊ดเลยอะไรกัน ฉันเสียตังค์เนี่ยหลายพันหลายหมื่นนะดอลลาร์นะกว่าจะฉัน แล้วเลือดผลออกมาฉันไม่ดีอ่ะ เห็นความตรงหมายเข้าใจตรงนี้ไหม เมื่อจิตลึกๆเธอขาดแคลนว่าฉันเป็นโรคฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่ใครเสกจิตลงใต้สำนึกไปล่ะ มันไม่เกี่ยวกับว่ากุศโลบายเธอจะกินอะไร แต่เธอตอกย้ำอะไรลงไปที่จิต นะครับอย่างการตอกย้ำอย่างเช่นว่าอ้วนดำ เมื่อเราเกลียดอะไรจดจ่ออะไร นะเราจะได้สิ่งนั้นเหมือนกับยิ่งเกลียดยิ่งเจอ ยิ่งเกลียดโลกฉันจะเป็นโรคยิ่งไม่อยากเอาโลกโลกจะมาหา เหมือนกับเกลียดอ้วนดำ ไปที่ไหนไปตลาดไปห้างก็เจอแต่อ้วนดำไปซ้ายไปขวาก็เจอแต่อ้วนดำสุดท้ายเราจะหลงรักอ้วนดำเกลียดตำรวจหลงรักตำรวจและแต่งงานกับตำรวจและอ้วนดำนั้นจิตใต้สำนึกเขาทำงานเช่นนี้คือทำตรงกันข้ามอยากลืมกับจำอยากจำกับลืม อยากไม่อยากฟุ้งซ่านแต่มันยิ่งคิดยิ่งฟุ้งยิ่งปวดหัวไม่ออกจากฟุ้งซ่านสักทีเพราะมันทำตรงกันข้ามเรียกว่าสูตรโคนันทะ รู้สึกไหม ดังนั้นเมื่อเราย้ำบ่อยๆว่าฉันเป็นอะไรมันจะเป็นไปตามปาก เช่นมีอา อาจารย์พยาบาลท่านหนึ่งระดับอาจารย์แล้วนะทำพยาบาลใครรู้ว่าอาชีพนี้ทรมานสรคำมากๆขึ้นเวรลงเวรมากมายโอ้แทบไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลยทำในงานสังคมเหมือนกับเป็นหนี้กรรมมา พยาบาลท่านนี้ก็บ่นกับ ทุกคนเลยโอ้ฉันอยากจะมีเวลาว่างๆเยอะๆฉันอยากจะนอนเยอะๆเป็นไปตามปากเป็นพยาบาลเองเป็นมะเร็งเต้านมระยะขั้นที่สาม จบเลยยาวยาวนอนยาว ยาวไปเลย สมใจปรารถนาจริงๆแน่นอน อาจารย์ท่านนี้ท่านก็เลยค้นหาเมื่อมันว่างงานมันนอนนาน ว่างสมใจปรารถนาแล้วใช่ไหมก็เลยเริ่มค้นหาอ่านหนังสือเยอะๆจนกระทั่งเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของฉันเองว่าฉันต้องการสิ่งนี้ เขาก็เลยออกมาเป็นอาจารย์ ให้แรงบันดาลใจกับคนที่เขาเป็นมะเร็ง ว่าทำไมจึงเป็นมะเร็งเพราะเกิดจากจิตใต้สำนึกอย่างนั้นอย่างนี้ หรือมีคุณแม่คนหนึ่งคุณยายท่านหนึ่ง นะครับป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อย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  นะครับ คือถ้าป่วยครั้งหนึ่ง ลูกหลานจะบินมาหา ก็คือแกก็อุดมสมบูรณ์พร้อมเสร็จสรรพนั่นแหละแต่อยากอยากเจอลูก ใจก็กำหนดว่าฉันอยากเจอลูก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 ปั๊บป่วยทันที แล้วป่วยหนักด้วยลูกก็ต้องบินมามาหามาเจอและเข้าโรงพยาบาลไปตรวจก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่ร่างกายเพลียมาก ใครละเสก ก็เสกอยากเจอลูกก็แน่สมความปรารถนาไปละ ร่างกายทุกอย่างจิตใต้สำนึก เขาจะสร้างสรรค์ บทละครให้เธอเอง นะครับผมมีเพื่อนที่เป็นคุณหมออยู่ที่นครใต้ เขาก็บอกว่ามีผู้ที่เป็นทอม เนี่ยมา ผ่าตัดมดลูกเยอะมากเป็นมะเร็งมดลูกเอ้าเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน ตรงนั้นแต่ทำไมเป็นมะเร็งเยอะเหลือเกิน เพราะลึกๆเขาปฏิเสธ ไม่อยากเอาไม่อยากได้ไม่อยากเป็นผู้หญิง ไม่อยากมีมดลูก <coughs> ย้ำย้ำย้ำใครย้ำย้ำเสร็จก็เลยเป็นมะเร็งเสร็จสรรพถูกตัดออกเลยจบ นี่คือการทำงานของจิตใต้สำนึก ดังนั้นเมื่อเราเป็นโรคเราทำไงล่ะ เมื่อเราตอกย้ำจดจ่อว่าฉันเป็นโรคฉันเป็นโรคฉันเป็นโรคฉันเป็นจริงๆโอ้มันก็เป็นกันยิ่งใหญ่เลยทีนี้ ยกจิต ยกคลื่นจิตขึ้นมาให้สูงเป็นพลังงานบวกได้ไหมยอมรับ เมื่อเราต้านผลักอยากจะเอาโรคออกจากตัวเอง ที่ฉันวิ่งหาหมอวิ่งหาวิตามิน เพื่อที่จะเอาเขาออกปฏิเสธ มันจะเข้าตำราคือต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับเฝ้าดูเขาจะหายไป เหมือนกันประโยคนี้ใช้กับได้ทุกอย่างนะครับต้านผลักอารมณ์ที่อึดอัดฟุ้งซ่าน นะครับ ต้านผลักความทุกข์อย่าเอาความทุกข์ออกความทุกข์นั้นจะยิ่งคงอยู่ เพราะเขาเป็นสูตรโคนันทาเขาทำตรงกันข้าม ยอมรับในความทุกข์นั้นยอมรับในโลกนั้น ลองคิดดูไหม ถ้าคิดได้ว่าเออ ไม่ต้องคิดว่าตัวเองอยากหาย โอ้ ให้ฉันยอมรับโรคภัยไข้เจ็บของฉันนะนั่นแหละยอมรับได้ไหมไม่ต้องอยากหาย เป็นไปเลยอยู่กับฉันไปเลย นะอยู่เป็นเพื่อนกันไปเลย ยอมรับเขาซะจนเป็นเพื่อนกับเขาเข้าใจเขาเออขอบคุณนะที่โรคภัยไข้เจ็บนี้มานะครับที่ฉันเป็นเบาหวานที่ฉันเป็นโรคนี้เป็นนี้ขอบคุณนะเพราะทำให้ฉันได้รู้สึกว่าฉันดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งกว่าเดิม มองหามุมมองที่เป็นพลังงานบวกของเขาซ่อนอยู่สิ เช่นโลภ ลองหาความดีของความโลภดูซิโลภโกรธหลงนี่แหละ เมื่อเราโลภแล้วไม่เบียดเบียนใครมันจะกลายไปว่าความขยันมันจะกลายเป็นบวกทันที เมื่อเรามองมุมมองของโรคภัยไข้เจ็บ ว่าเป็นสิ่งสวยงามโอ้ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้ดูแลตัวเองเพราะแต่ก่อนฉันไม่เคยดูแลตัวเองเลย นี่ไงโรคสะกิดให้เธอออกกำลังกาย โรคสะกิดให้เธอได้กินเจ โรคสะกิดให้เธอได้ได้ได้อะไรต่างๆมากมาย คือกลับมาดูแลตัวเองเห็นไหมเป็นมุมมองที่ดีงามและเมื่อเรายอมรับเขาได้เขาจะหายไปตลอดกาล เอาไหมหรือจะพยายามต้านผลักคือเรารักษาตามอาการนะ ไม่ใช่ไม่รักษานะรักษาตามอาการไปหาหมอตามอาการแต่วางใจให้มันเป็นโรคแค่กระแทกแค่กายแต่ใจเราชิลได้ไหม เมื่อใจมันยกขึ้นมา กายจะยกตามจิต เหมือนกับ โดนผีอำอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับผีอำ <laughs> เมื่อเราโดนผีอำตอนกลางคืนขยับตัวไม่ได้อึดอัด เราจะเห็นเงาดำๆโผล่มาโอ้ตายละเราก็พยายามสวดมนต์เลยสวดชินบัญชรสวดหมีเลยสวด เทพเจ้ากวนอูเลยโอ้แรงๆสวดยัดใส่เขาใส่เขาแผ่เมตตาสัพเพสัตตา ถามจริงๆคือไอ้สัพเพสัตตาของเธอน่ะ สวดมนต์เนี่ยสวดมนต์เพราะรักเขาจริงๆไหม สวดมนต์แผ่เมตตาจริงๆไหมไม่ใช่ลึกๆคือสวดมนต์เพื่อไล่เขา มีเลิกจริงๆทำไมยิ่งสวดผียิ่งเข้า ใช่ไหมเธอเอาน้ำโคลนไปล้างน้ำครำแล้วระหว่างว่าน้ำมันน้ำนั้นมันจะสะอาด ลึกๆเธอปฏิเสธ ลึกๆเธอไม่อยากเอาเขาเธออยากไล่เขาระหว่างว่าผีเขาจะ ดีกับเธอ มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคลื่นมันต่ำเท่ากัน เขาจึงจูนเข้ามาหาเธอ ดังนั้นวิธีง่ายสุดรักเขาได้ไหมรัก มนต์ใสคุณดำ รักโรคภัยไข้เจ็บรักเจ้ากรรมนายเวรเพราะเขาเป็นตัวเธอเอง รักผีอำได้ไหม ย้อนกลับไปเป็นตัวเขาดูสิ เขาน่าสงสารมากกว่าจะกลัวเขานะ ทุกคนเกลียดของมนต์ใสคุณดำเกลียดเจ้ากรรมนายเวรมีอะไรก็โยนแต่อุบัติเหตุเจ้ากรรมนายเวรทำโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรทำมีอะไรก็โยนไปหาเขาโยนไปหาเขาทั้งๆที่เธอติดที่เขา เธอรักเขาได้ไหม ไม่มีใครรักเมตตาสงสารเขาเลยมีแต่คนเกลียดเขาว่าเขาน่าสงสารจะตายผีอำเขาเขาว้าเหวเขาขาดแคลนเขาหิวโหย รักเขาได้ไหมโอบกอดกระโดดกอดเขาได้ไหมรักเขาจริงๆเพราะเราเราหลอกตัวเองไม่ได้หรอกรักเพื่อไล่เขาเหรอไม่ได้ สวดมนต์เพื่อไล่เขามันไม่ใช่รัก รักเขาจริงๆสงสารเขาจริงๆโอบกอดกระโดดเขาเลยกระโดดกอดไปเลยเมื่อกระโดดกอดปั๊บพลังคลื่นจะ จะฉีกกันเขาเป็นคลื่นพลังงานลบ โอบกอดกอดโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมรักเธอนะขอบคุณนะที่เธอเธอได้มาสะกิดฉันเขาเป็นครูออกข้อสอบมองเขาให้ทะลุและรักเขาจริงๆไม่ต้องหนีไปไหนนะเธอนะโอบกอด ผีอำโอบกอดไม่ต้องไปไหนนะแต่เขากระเจิง <laughs> ไม่มีใครกอดกับเขาคือเขาเป็นเข้าใจว่าเขาเป็นพลังงานลบ เมื่อเราเอาพลังงานรักสูงสุด ไปกอดเขาไปเมตตาเขาจริงๆเขาก็จะจะตกใจ <laughs> แล้วเขาก็กระเจิงหรือไม่เขาก็ยกจิตมาหาเราหรือไม่ก็คือมันคนละคลื่นอ่ะเมื่อคนละคลื่นปั๊บมันก็ฉีกขาดกันไปโดยปริยาย ต้านผลักจะคงอยู่ยอมรับเข้าใจโอบกอดจะหายไปโดยตลอดกาลอย่าให้เขาหายไปตลอดกาลก็รักเขาซะสิ เข้าใจความหมายที่ผมพูดเนาะ นะเบ็ดเสร็จตรงนี้การเสก เสกอะไร เสกความรัก เราเป็นแสงเราคือพระเจ้า เราคือพระพุทธะ นะ คือเมื่อเราเป็นพระพุทธเราเป็นแสงแสงไม่อาจกลัวความมืดใดๆได้ ความมืดต้องหาที่ต้องกลัวแสงอันแสบตา เพราะเราลดคลื่นลงมาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น นะครับ เหมือนกับเราต้องผ่าน ซอยหมาดุ หมาดุ หมาเขาก็อยู่เฉยๆของเขา โรคภัยไข้เจ็บก็อยู่ของเขา มะเร็งความดันโรคภัยไข้เจ็บเขาก็อยู่ของเขา แต่เราฟังข้อมูลมากเราจิตลดลงไปต่ำเท่าเขาเราลดลงจิตเราไปกลัวหมาเอง หมาก็รู้สึกมันรู้สึกได้มันก็เลยมาข่มเรา เราลดคลื่นลงไปกลัวผีเอง เมื่อจิตเท่ากัน เขาก็เลยแสดงอำนาจข่มเราโรคภัยไข้เจ็บก็เช่นกัน ดังนั้นไหนๆก็ต้องเดินผ่านหมาดุ เช่นคนที่เราไม่ชอบในที่ทำงานในบ้านเป็นญาติ แน่นอนจะใช้ ใช้ ใช้สูตรของไม่โกรธไม่เกลียดแต่ไม่ขอเข้าใกล้พลังงานลบมันก็ได้แต่เราเจอหน้าทุกวันน่ะ เราต้องเดินผ่านซอยหมาดุนี้ทุกวันน่ะ คือต้องอึดอัดขัดใจทำพยายามทำจิตนิ่งๆเรียบร้อยภาพไว้มันอึดอัดมันกดข่ม ก็วิธีง่ายๆก็ยอมรับเขาสิรักเขาได้ไหมไม่มีใครรักเขา ซื้อขนมให้หมากินได้ไหม <coughs> เป็นเพื่อนกับหมาได้ไหมไอ้หมาดุนั้นก็จะกลายเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเราได้เลย แน่นอนมันยากโหจะทำดีกับคนอื่นที่ ที่เราไม่ชอบมันทำยากแต่มันเป็นยอดคน คือเรารักเราช่วยเหลือคนที่ต่ำกว่าเราสัตว์ต่างๆมันทำง่ายเพราะเขาต่ำกว่าเรา เรารักคนที่เสมอกับเรามันก็เออพอได้ มันก็พอได้ แต่รักคนที่สูงกว่าเราเหนือกว่าเรามันกดข่มมันอิจฉามันทำยาก เขาเกินหน้าเกินตา แต่รักคนที่เราเกลียดล่ะ โอ้จอก็คือเหมือนหมานั่นแหละ มันอึดอัดแต่ถ้าใครทำได้เป็นยอดคน เขาเรียกว่าฝอ ฝอจะมีตัวเหลินใช่ไหมข้างหน้าแล้วก็ตัวคอไม่เอาคือไม่เอาความเป็นคนนั่นคือการเป็นพุทธะ นะเมื่อใครทำได้บารมีจะเกิดมาไม่มีบารมีไม่เกิดก็คือคำเก่าเล่าใหม่ทั้งหมดทั้งมวล อ่าสรุปตรงนี้ โรคภัยไข้เจ็บความทุกข์ทรมานสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ใครเล่าเสกเขาเข้ามา วิธีแก้ก็คือ รักเขาได้ไหม เมื่อไม่ต้านผลัก ต้านผลักจะคงอยู่ยอมรับเข้าใจเฝ้าดูจะหายไป นะครับอย่างคำว่าฟุ้งซ่าน สถานการณ์ไม่ได้ทำให้ทุกข์นะไฟไหม้บ้านอกหักตกงานไม่ได้ทำให้ทุกข์แต่เธอเผลอเข้าไปคิดเข้าไปฟุ้งซ่านและเว่นเวิร์คิดวน นั่นคือทำให้เธอทุกข์คืออัตตาตัวปลอม นะครับ ดังนั้นเมื่อเราอยากหยุดการฟุ้งซ่าน ไม่อยากฟุ้งซ่านมันจะยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดดังนั้นให้เอาหนามยอกเอาหนามบ่ง สุดโคนันทะก็คือคิดไปเลย มีสติเบาๆและคิดไปเลยอย่าดูซิว่าเธอจะฟุ้งซ่านอะไรบ้างเธอจะกลัวอะไรบ้าง เผชิญหน้ากับความกลัวเผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญหน้ากับตะขาบกิ้งกือแมงสาบที่เธอไม่ชอบแมงมุมงู ค่อยๆมองเห็นมุมมองของความรักเขาได้ไหมเศษเสี้ยวของความกลัว ค่อยๆค่อยๆเผชิญหน้ายอมรับมุมมองมุมมองของเขาที่ที่มันดีให้ได้ และเมื่อเข้าใจยอมรับเฝ้ายอมรับก่อน ว่าฉันกลัวสิ่งนี้ยอมรับว่าฉันไม่ชอบโรคภัยไข้เจ็บ และเข้าใจได้ไหมว่าอ๋อเขามาเพื่อให้เรายกระดับจิต ยอมรับเข้าใจ เฝ้าดูด้วยสติเบาๆ ว่าเออมันจะคิดอะไรมันจะฟุ้งซ่านอะไรไหนดูสิ ด่ามันไปเลย ย้อนมันไปเลย มันฟุ้งซ่านอะไรนักหนามันคิดวนอะไรนักหนาฉันรำคาญกับหัวสมองตัวเองละมันนอนไม่หลับมันฟุ้งซ่าน ไหนดูสิเธอจะคิดอะไร พอเรามีสติว่าเธอจะคิดอะไรมันจะหลับเลยมันจะหายไปตลอดกาล ครับผมโอเคครับวันนี้เอาสมน้ำสมเนื้อแห่งการเสก นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่นพที่เมตตาโดนค่ะ <laughs> ขออนุญาตแชร์ตัวเอง เพราะว่าพอดีฟังพี่นพไปแล้วแบบโอ้โหโดน